สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติที่นี่ คือที่ที่คุณจะได้ค้นพบความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับชีวิตวัยทำงานที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คุณเคยไหม ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกเหมือนโดนรถ10 ล้อ วิ่งทับซ้ำๆทุกวัน เคยไหม ที่รู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นแค่ฟันเฟืองตัวจิ๋วในเครื่องจักรยักษ์ที่ชื่อว่า องค์กรที่บดขยี้วิญญาณและความฝันของคุณจนแหลกละเอียด คุณไม่ได้คิดไปเองครับ โลกทุกวันนี้มันเร่งรีบจนน่าตลก เร่งรีบจนเราลืมหายใจ ลืมแม้กระทั่งว่าเรามีตัวตนอยู่ในร่างกายนี้ แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจลาออกไปเลี้ยงแพะที่เชียงใหม่ หรือหนีไปบวชตลอดชีวิต ผมมีข่าวดี คุณไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เพราะวันนี้ผมจะพาคุณไปปลุกพลังลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณพลังที่นักจิตวิทยาพลังจิตอย่างผมขอยืนยันว่ามีอยู่จริง และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังเท้า ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงพลังจิตพลังงานที่คุณมีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยรู้ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไม่ใช่เวทมนต์หลายคนคงสงสัยว่าพลังจิตที่ผมพูดถึงมันคืออะไรกันแน่ มันใช่การเสกของหายให้กลับมาหรืออ่านใจคนได้เหมือนในหนังไหม <laughs> ถ้าทำได้จริงป่านนี้ ผมคงรวยไปแล้วครับ พลังจิตที่ผมหมายถึงมันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือพลังงานภายในที่เชื่อมโยงกับจักระ หรือศูนย์รวมพลังงานในร่างกายของเรานั่นเอง ลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตวัยทำงานของเรามันเหมือนนำแบตเตอรี่ที่ถูกใช้งานหนักตลอดเวลาชาร์จไม่เต็มสักที แถมยังโดนดูดพลังงานจากสารพัดเรื่อง ทั้งงานที่กองเป็นภูเขา เจ้านายที่เอาแต่บ่น ลูกค้าที่เรื่องเยอะ เพื่อนร่วมงานที่ชอบแทงข้างหลัง อันนี้แซวเล่นนะครับ สุดท้ายพลังงานในตัวเราก็ร่อยหรอ จนรู้สึกหมดแรงหมดไฟไม่มีความสุข นี่แหละครับ คือวิกฤตพลังงานภายในที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ โดยไม่รู้ตัวคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของความเหนื่อยล้าทางกายภาพ แต่จริงๆ แล้วมันคือสัญญาณที่ร่างกายและจิตใจของคุณกำลังมันมีทางออกครับ แล้วเราจะชาร์จแบตพลังงานภายในของเราได้อย่างไรในโลกที่วุ่นวายขนาดนี้คำตอบไม่ง่ายครับ สมาธิประจำวัน หลายคนอาจจะคิดว่า โอ๊ย ไม่มีเวลาหรอก ต้องไปนั่งขัดสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยเหรอ แล้วจะทำยังไงถ้าคิดฟุ้งซ่าน ผมเข้าใจครับ เพราะผมก็เคยเป็นแบบนั้น แต่จะบอกว่าการทำสมาธิมันไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลย มันคือการหยุดพักให้กับจิตใจของคุณ ให้มันได้หายใจได้ จัดระเบียบความคิด เหมือนการ reboot คอมพิวเตอร์ที่ hang นั่นแหละ ครับ ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องประชุมที่เสียงดังอื้ออึง หัวหน้ากำลัง present เรื่องตัวเลขที่น่าเบื่อ จนแทบหลับ แต่คุณกลับสามารถตัดขาดจากเสียงเหล่านั้นได้ชั่วขณะ โฟกัสไปที่ลมหายใจของคุณเอง รู้สึกถึงการเข้าออกของอากาศ นั่นแหละครับ คือจิตอุดเริ่มต้นของสมาธิ มันไม่ใช่การไม่คิดอะไรเลย แต่มันคือการสังเกตความคิดโดยไม่ตัดสิน ให้ความคิดมันไหลผ่านไปเหมือนก้อนเมฆในท้องฟ้า การทำสมาธิประจำวันเพียงแค่ 510 นาทีต่อวัน ก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง มันคือการแล้วการทำสมาธิมันไปเกี่ยวอะไรกับพลังจิตและจักระล่ะครับ ลองจินตนาการว่าจักระทั้ง7ในร่างกายของคุณเหมือนหลอดไฟที่มีพลังงานไหลเวียนอยู่ เมื่อคุณทำสมาธิ คุณกำลังเปิดสวิตช์และทำความสะอาดหลอดไฟเหล่านั้นให้สว่างไสวขึ้น เมื่อหลอดไฟสว่าง พลังงานก็ไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรนั่นเหรอครับ อย่างแรกเลยคือสติที่เพิ่มผล มือขึ้นคุณจะเริ่มสังเกตในรายละเอียดเล็กน้อยที่เคยละเลยไป คุณจะเริ่มอ่านสถานการณ์ได้ขาดขึ้น ไม่ใช่แค่มองเห็น แต่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว คุณจะเริ่มจับสัญญาณได้ว่าใครกำลังพูดความจริง ใครกำลังโกหก อันนี้สำคัญมากในโลกออฟฟิศนะครับ อย่างที่สองคือความสงบที่แท้จริง คุณจะรู้สึกเหมือนมีเกราะป้องกันความเครียดจากภายนอก คำพูดแย่ของหัวหน้าหรืออีเมลที่ส่งมาตอนเที่ยงคืน จะไม่สามารถทำให้คุณหัวร้อนได้ง่ายๆอีกต่อไป คุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างใจเย็นและมีสติ และที่สำคัญที่สุดคือพลังในการตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้น เมื่อจิตใจสงบ คุณจะมองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนขึ้น ไม่ต้องมานั่งกลุ้มผมรู้ว่าหลายคนอาจจะกำลังคิดว่ามันฟังดูดีเกินจริงไปหน่อยไหม แค่ทำสมาธิแล้วจะเปลี่ยนชีวิตได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเข้าใจครับ เพราะเราถูกสอนมาให้เชื่อในการกระทำมากกว่าการอยู่เฉยๆ เราถูกปลูกฝังว่าต้องเร่งรีบ ต้องแข่งขัน ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา จนลืมไปว่าบางครั้งการหยุดต่างหากคือพลังที่แท้จริง ลองนึกภาพนักกีฬาโอลิมปิกสิครับ พวกเขาไม่ได้ฝึกซ้อมตลอด 24 ชั่วโมง พวกเขามีช่วงเวลาของการพักและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ การทำสมาธิก็เหมือนการพักและฟื้นฟูจิตใจของคุณนั่นแหละครับ มันไม่ใช่การหนีปัญหา แต่มันคือการสร้างพื้นที่ให้คุณได้มองเห็นปัญหาจากมุมที่สูงขึ้น เหมือนคุณกำลังยืนอยู่บนยอดเขา แล้วมองลงมาเห็นภาพรวมทั้งหมด แทนที่จะจมอยู่ในหุบเหวแห่งความวุ่นจักวายและเมื่อคุณมองเห็นภาพรวม คุณก็จะเห็นทางออก คุณจะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตโดยไม่รู้ตัว โอกาสดีๆ คนดีๆ สิ่งดีๆ จะเริ่มหลั่งไหลเข้ามา ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะคลื่นพลังงานของคุณเปลี่ยนไป คุณกำลังส่งสัญญาณบวกออกไปสู่จักรวาลแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่บอกว่าฉันคิดเยอะ ฉันฟุ้งซ่าน ฉันทำสมาธิไม่ได้หรอก ผมขอบอกเลยว่าคุณคิดผิด การคิดเยอะ การฟุ้งซ่านนั่นแหละ คือวัตถุดิบชั้นดีในการฝึกสมาธิ ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังนั่งหลับตาอยู่ แล้วความคิดก็ผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อน เหมือนลิงกระโดดไปมาในหัว แทนที่จะพยายามหยุดมัน ให้คุณแค่สังเกตมัน สังเกตว่ามันมาจากไหน มันเกิด มันลังจะไปไหนแล้ว ปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนคุณกำลังนั่งดูหนังเรื่องหนึ่งๆ แล้วตัวละครก็เดินเข้าเดินออก คุณไม่จำเป็นต้องไปกระโดดเข้าไปร่วมแสดงด้วย แค่เป็นผู้สังเกตการณ์ที่ดีพอ ยิ่งคุณฟุ้งซ่านมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสในการฝึกฝนมากเท่านั้น เพราะทุกครั้งที่คุณดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ ทุกครั้งที่คุณสังเกตความคิดแล้วปล่อยมันไป นั่นแหละคือการฝึกที่แท้จริง มันคือการสร้างกล้ามเนื้อจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น และเมื่อกล้ามเนื้อจิตใจแข็งแรง คุณก็จะสามารถควบคุมความคิดของคุณได้ดีขึ้น ไม่ใช่ให้ความคิดมาควบคุมคุณ มันเหมือนกับการฝึกขับรถนั่นแหละครับ ครั้งแรกๆอาจจะยากหน่อยแล้วพลังจิต ที่ตื่นขึ้นมาจากการทำสมาธิ มันจะช่วยอะไรคุณได้บ้างในชีวิตจริง นอกจากความสงบและสติที่เพิ่มขึ้นแล้ว มันยังช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณของตัวเองได้ดีขึ้น เคยไหมครับที่อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าไม่น่าทำเลย หรือน่าจะทำแบบนั้นนะ นั่นแหละครับ คือเสียงจากสัญชาตญาณของคุณ แต่ในโลกที่วุ่นวาย เรามักจะฟังเสียงภายนอกมากกว่าเสียงภายใน เราฟังเสียงหัวหน้า เสียงเพื่อนร่วมงาน เสียงโซเชียลมีเดีย จนลืมฟังเสียงของตัวเอง การทำสมาธิจะช่วยให้คุณปรับจูน คลื่นความถี่ของจิตใจ ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของสัญชาตญาณ คุณจะเริ่มรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ อะไรคือทางที่ใช่ คุณจะเริ่มเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งลังเล หรือขอความเห็นจากคนอื่นตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุดคือ คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เข้าใจว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงของคุณ อะไรคือความสุขที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ความสุขที่สังคมกำหนด ไม่ใช่ความสุขที่คนอื่นบอกว่าคุณควรจะมี นี่แหละครับ คืออิสรภาพทางจิตใจ ที่มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า พลังจิตไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน แต่เป็นเรื่องของการตื่นรู้และการเชื่อมโยงกับตัวเอง แล้วคุณจะเริ่มต้นฝึกสมาธิประจำวันได้อย่างไร ง่ายๆครับ แค่หาเวลา 5 ถึง 10 นาทีในแต่ละวัน อาจจะเป็นตอนเช้าก่อนเริ่มงาน ตอนพักเที่ยงหรือก่อนนอน หามุมสงบสงบที่คุณรู้สึกสบาย นั่งในท่าที่ผ่อนคลาย ไม่จำเป็นต้องขัดสมาธิก็ได้ จะนั่งบนเก้าอี้หรือนอนก็ได้ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องเห็นแสงสี หรือได้ยินเสียงเทพธิดา แค่โฟกัสที่ลมหายใจของคุณ รู้สึกถึงการเข้าออกของอากาศ เมื่อความคิดผุดขึ้นมา ให้สังเกตมันแล้วปล่อยมันไป ไม่ต้องไปต่อสู้กับมัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่ได้เห็นทันที เหมือนกดสวิตช์ไฟ แต่จะค่อยๆเห็นอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆเติบโต คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเอง นิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น มีสติมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่คุณจะได้รับจากการฝึกพลังจิตผ่านการทำสมาธิประจำวัน คุณจะไม่ได้แค่อยู่รอดในโลกที่วุ่นวายนี้ แต่คุณจะเติบโตและเบ่งบานได้อย่างเต็มศักยภาพ คุณจะกลายเป็นนักรบแห่งความสงบ ที่สามารถเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายได้อย่างไม่หวั่นเกรง คุณจะกลายเป็นผู้สร้างชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่แค่ผู้รับที่ถูกกระทำ คุณจะค้นพบว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่มันซ่อนอยู่ในตัวคุณเองมาโดยตลอด เพียงแค่คุณกล้าที่จะปลุกมันขึ้นมา ชีวิตวัยทำงานของคุณจะไม่ใช่แค่การทำงานไปวันๆอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นเวทีที่คุณได้แสดงศักยภาพ ได้สร้างสรรค์ ได้แบ่งปัน และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คุณจะไม่ได้แค่มีความสุข แต่คุณจะเปล่งประกายออกมาจากภายใน และเมื่อคุณเปล่งประกาย คนรอบข้างก็จะได้รับพลังงานดีๆ จากคุณไปด้วย คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ นี่แหละครับ คือวิถีแห่งพลังจักระ ที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่สมดุล มีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของพลังจักระและพลังจิตที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ผมหวังว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจ และเห็นถึงความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในชีวิตนะครับจำไว้เสมอว่า พลังอยู่ในตัวคุณ เพียงแค่คุณกล้าที่จะเริ่มต้น อย่ารอช้า เริ่มต้นฝึกสมาธิประจำวันตั้งแต่วันนี้ แค่ 510 นาทีก็พอแล้ว คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในชีวิต อีกของคุณถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากเรียนรู้เคล็ดลับการปลุกพลังภายในแบบเจาะลึกอีกเยอะๆ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้กับวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน กด subscribe ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้เลย คุณจะได้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด แชร์วิดีโอนี้ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณนับได้ดูกันด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับรู้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง หรือถ้าคุณมีคำถาม มีประสบการณ์ อยากจะแบ่งปัน หรืออยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ขอให้พลังงานดีๆ อยู่กับคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ